เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เฮ้ยน้องบ่าวเขวี้ยงอะไรขึ้นมาบนเวทีเมื่อกี้ฮะ
แล้วก็มาขอเพลงน้องไก่กะละมังนะครับไก่กะละมังก็พยักหน้านะครับแต่ว่าต้องบอกต้องคอยสักครู่หนึ่งพอดีน้องเกิดความไม่พอใจเขวี้ยงด้วยขวดขึ้นบนเวทีนะครับ
เอาเพลงต่อไปง่ายเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เฮ้ยน้องบ่าวเขวี้ยงอะไรขึ้นมาบนเวทีเมื่อกี้ฮะ
และเมื่อเล่นสักคอนเสิร์ตสักพักหนึ่งพอดีน้องรถนะครับธวัชชัยสมขวัญนะครับอ่าได้เกิดดื่มสุรามานะครับแล้วก็มา จากข้างนอกมานะครับแล้วก็มาขอเพลงน้องไก่กะละมังนะครับเวลาขอไก่มังปั๊บไก่พยาไก่กะละมังก็พยักหน้านะครับแต่ว่าต้องบอกต้องคอยสักครู่หนึ่งพอดีน้องรถนั่นนะครับเกิดความไม่พอใจเขวี้ยงด้วยขวดขึ้นบนเวทีนะครับจากนั้นทำให้เกิดชุลมุนเกิดขึ้นภาพพจน์ของวัดชุมชนก็เลยเสียหายนะครับ ซึ่งมีการถ่ายทอดภาพผ่านโซเชียลด้วยด้วยนะครับณบัดนี้นะครับน้องรถธวัชชัยสมขวัญสำนึกผิดในการกระทำครั้งนี้นะครับก็เลยชวนคุณพ่อคุณแม่และ คุณพ่อคุณแม่ก็มาด้วยนะครับมากราบขอขมานะครับกราบขอขมาผู้นำทั้งหลายนะครับ ก็วันนี้ก็มีตัวแทนนะครับแล้วก็มีคุณจารีนะครับสงเสมอนะครับเป็นตัวแทนของน้องไก่นะครับแล้วก็มีคุณผู้ใหญ่สุวิทย์แก้วช่วยซึ่งเป็น ผู้จัดงานนะครับแล้วก็พระ อาจารย์ชาตรีปิยธโมเจ้าอาวาสวัดซอยสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่สมนึกเอื้อสนอผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกแล้วก็พี่ๆผู้นำชุมชนที่ร่วมจัดงานด้วยนะครับณวันนี้นะครับน้องรถนะครับสำนึกผิดแล้วนะครับน้องรถก็ ขอคำมานะครับก็ฟังจากปากน้องรถเองนะครับ
ผมผมแต่ว่าแค่ตุ้มควันก็โทษที่มาเป็นไก่กะละมังนะครับ ผมทำ ไม่ได้ โดยไม่ได้คิด
จากเหตุการณ์ครั้งนี้ครั้งนี้นะครับในผมในฐานะของตัวแทนชาวคลองยานนะครับขอกราบขอโทษน้องไก่กะละมังนะครับก็ขอโทษนะครับ เอฟ ซี ของไก่กะละมังทุกๆท่านนะครับขอโทษนะครับพี่น้องนะครับชาวไทยนะครับผู้รับฟังสื่อต่างๆนะครับอ๋อผมเองนะครับก็แสดงความเสียใจและก็กราบขอขมามาณบัดนี้นะครับและวันนี้ขอให้เรื่องราววันนี้นะครับจบได้ลงด้วยดีนะครับ และก็ทุกๆคนนะครับเขาก็ เข้าใจในเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วแล้วน้องรถก็ขอความมาเรียบร้อยแล้วผมหวังว่านะครับพี่น้องชาวไทยนะครับคงจะให้อภัยพวกเรานะครับสวัสดีครับ